เราจะมาติดเครื่องฟังเสียงคาบู lectron กัน หลังจากที่คนขอกันมาเยอะ ตอนนี้คาบูประจำการเรียบร้อย ก่อนที่เราจะไปฟังเสียงไปชมภาพติดเครื่องกัน ตอนนี้ ผมอยากได้สปอนเซอร์ ผู้ใหญ่ใจดี นายทุนหรือเจ้าสัวต่างๆ ไม่ว่าช่วยอนุเคราะห์คอลีดหน่อย พอดีว่าผมเจอปัญหาคือคอลีดที่ผมสร้างตรงเนี้ย คือมันยาวเกินไป แล้วในบางครั้งก็ทำให้รอบค้างไม่เสถียร เลยว่าจะทำคอลีด ใหม่ให้มันสั้นลงโดยออกมาตรงนี้ ก็คือจะย้ายตำแหน่งมาไว้ตรงนี้เลย ตรงนี้ไม่รู้ละว่ามันจะได้ตำแหน่งตรงไหนยังไง แต่คืออยากให้มันสั้นไว้ก่อน มีใครใจดีอยากจะสมทบหรืออยากจะสนองคอลีดแต่มันต้องสร้างนะ ย้ำว่ามันต้องสร้างใช้เหล็กหรือใช้มีเนียมสร้างก็แล้วแต่ มีผู้ใหญ่ใจดีคนไหนจะสนับสนุนหรือสปอนเซอร์คนไหนสนับสนุนติดต่อมาได้นะ จะลองปรับเข็มก่อน ก่อนอื่นเราก็ต้องขันออกมาก่อน อันนี้บางคนก็บอกว่าไม่ต้องดึงขึ้น ไม่ต้องดันขึ้น หมุนได้เลยอย่างนี้ มันก็หมุนได้เลยจริงๆกันแหละ เดี๋ยวจะลองหมุนเข็มออกมาให้ดูนะ มันหวานหรือมันอะไร อ๋อ นี่มันเป็นเกลียวอย่างนี้ นี่ มันเป็นเกลียวอย่างนี้แล้วเข็มมันหน้าตาอย่างนี้ อ๋อ อย่างนี้ อย่างนี้ ผมจะลอง หมุนเข้าไป เอาให้น้ำมันบางที่สุดก่อน ด้านนี้อยู่ได้ไหมแค่นี้มันก็อยู่ได้นะเว้ย แค่นี้ก็อยู่ได้นะ แต่ก็ เราจะไม่นับรอบแล้วกัน เดี๋ยวเอาเกลียวนี้ให้มันเข้าไปหมดก่อน ประมาณนี้ไม่รู้ได้เปล่า มา เดี๋ยวเรามาลองติดเครื่อง อันนี้คือมันยังขี่ไม่ได้ อย่างที่บอกไปว่ามันต้องมีคอลีดใหม่ก่อน เพราะว่าคาบูผมก็ไม่อยากจะเจาะให้มันเสียนึกออกไหม เพราะว่า RC มันใช้ถังเป็นแวคคัมนี่ไม่ต่อเข้านะ ก็แหม่ๆทิ้งไว้ก่อน มันยังขี่ไม่ได้อะ จะมาลองติดเครื่องฟังเสียงคาบูแล้วก็อัตราเร่งสักหน่อยหนึ่งนะ ดูว่าจะเป็นยังไง